ใจ คงสุขสันต์เปรมปรี หากได้พระองค์มาครอง
ดังใจปองคงยินดี สุขยิ่งนักทุกชีวิต เมื่อได้มีพระองค์ผูกพัน ขอรักเดียวรักแต่เพียงพระองค์ รักมั่นคงไม่ห่างร้างกัน อยากใช้ชีวิตพระองค์นิรันดร์รักมันมีแปร จนแม้ชีวา
หากได้ พระองค์มาครอง
ดังใจปองคงยินดี สุขยิ่งนักทุกชีวิต เมื่อได้มีพระองค์ผูกพัน ขอรักเดียวรักแต่เพียงพระองค์ รักมั่นคงมิห่างร้างกัน อยากใช้ชีวิตพระองค์นิรันดร์รักมันมีแปร จนแม้ชีวา
คุ้มครองพระศาสนาจักรของพระองค์ตลอดไป เพื่อว่าเมื่อรับการฟื้นฟูด้วยพระธรรมรำลึกปัสกาแล้ว จะได้บรรลุถึงการกลับคืนชีพอย่างมีเกียรติรุ่งโรจน์ด้วยเทอญ ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้า พระเจ้าของลูกทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
เชิญพี่น้องก้มศีรษะเพื่อขอรับพรปัสกา ในโอกาสสมโภชปัสกานี้ ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงอำนวยพระพรมายังพี่น้อง และขอพระองค์ปกปักรักษาให้พ้นจากการจู่โจมของบาปทั้งปวงด้วยเถิด
อาเมน
พระเจ้าทรงฟื้นฟูให้ท่านทั้งหลายกลับมีชีวิตนิรันดร โดยให้พระบุตรทรงกลับคืนพระชนมชีพ ขอพระองค์โปรดให้ลูกทุกคนได้รับบำเหน็จรางวัลในสวรรค์นิรันดรที่ไม่รู้จักตายด้วยเถิด
อาเมน
เมื่อสัปดาห์มหาทรมานสิ้นสุดลงแล้ว ลูกทั้งหลายเฉลิมฉลองงานสมโภชปัสกาด้วยความชื่นชมยินดี ขอพระองค์โปรดให้พวกลูกทุกคนมีจิตใจชื่นบาน ได้บรรลุถึงความสุขในวันฉลองปัสกาและการร่วมมิสซาทุกครั้งด้วยเถิด
อาเมน
ข้าแต่พระบิดาเจ้าสวรรค์ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเสกไข่ซึ่งลูกหลานนำมาถวายเพื่อระลึกถึงการกลับคืนชีพขององค์พระบุตรและเป็นอยู่นิรันดรขอพระองค์ประทานพรแก่ผู้เป็นเจ้าภาพและพี่น้องผู้รับไข่นี้ให้ได้มีความสุขในพระองค์พระเจ้าเสมอไป ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิดอาเมน
วันทามารี
เปี่ยมด้วยพระหฤทัยสถานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนักสันตมารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
พระสิริโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต
เหมือนในปฐมกาลบัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดรอาเมน
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรพระจิตประทานพรอย่างพี่น้องทุกคนด้วยเถิด
อาเมน
พี่น้องพิธีบูชาเสร็จสิ้นแล้วเรากลับไปในศีลในพรของพระเจ้าเถิดอัลเลลูยาอัลเลลูยา
ขอขอบพระคุณพระเจ้าอาเลลูยาอาเลลูยา
วันนี้จงยินดีที่ความตายได้พินาศไป ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
ขับร้องเสียงดังๆเพราะพระองค์ก็คือชีพใหม่ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ชัยโยแด่พระองค์เสียงดัง ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ชัยโยแด่พระองค์เสียงดัง ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
นักนักขนาด อ้าว เนี่ยพ่อผู้ใหญ่เพิ่นยอซอย หยิบเอา <laughs> เอาไข่ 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 ครับ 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 แม่น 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 เอาเมือ ฮะ ไปเอาน้ำ เอาไข่ เอาน้ำ